สวัสดีค่ะ และนี่คือรายการอาวู รายการที่จะพาคุณไปเจอกับเรื่องราวสนุกและสาระดีๆพร้อมกันค่ะ
มึงทำแบบนี้กับกูทำไมวะ มึงทำแบบนี้กับกูทำไมวะ
กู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 ขอโทษด้วยเพื่อน
ที่ผ่านมามึงเห็นกูเป็นเพื่อนปะวะ
คุณเต้ครับคุณเคยส่งรูปนี้ให้ใครไหมครับ
อืม ผม ไม่เคยนะครับ จะมีก็แต่เพื่อนในกลุ่ม
คุณจะบอกว่าเพื่อนในกลุ่มเป็นคนทำ
อืม ผมไม่แน่ใจ <sighs> กูว่ากูคิดออกแล้วเว้ย กูจะเจอสาวคนนี้กับไอ้บอยที่วันกิจกรรม
จะเป็นไอ้บอยเหรอ
กูว่าไม่ใช่ไอ้บอยหรอกว่ะ กูเชื่อใจมัน มันไม่น่าทำแบบนี้กับกูอะ
แต่มึงอย่าลืมนะเว้ย คนที่จะเว้งกันมึงได้ คือคนที่มึงไว้ใจเท่านั้นแหละ
มึงบอกกูดิ มึงทำไปทำไมวะ มึงบอกกูดิ
อุ้ย คนหน้าตาดีแบบมึงอ่ะ มึงไม่เข้าใจกูหรอกวะ ไอ้เหี้ยทำเหี้ยอะไรไม่ต้องพยายามคนแม่งช่วยมึงตลอดอ่ะ
แล้วมันเป็นเหตุผลที่มึงต้องทำแบบนี้กับเพื่อนปะวะ คงจริงอย่างที่มึงพูดสินะ ว่าคนที่จะแว้งกัดมึงได้อะ ก็มีแค่คนที่มึงไว้ใจมากเท่านั้นแหละ
นานชิบหาย อ้าว แล้วไหนเพื่อนมึงอะ หรือว่าหนีไปแล้ว
คือ
แล้วมึงจะเอามามึงเหี้ยอะไร
ไอ้เต้มันไม่ได้เป็นคนทำหรอก เราเป็นคนทำเองอะ
ฮะ คืนนี้มึงจะยอมรับผิดแทนเพื่อนมึงเหรอ
เราเราเป็นคนทำเองอะคือคือที่เราทำไปอะคือเราเราติดปัญหาจริงๆอะที่เราหลอกเอาเงินเธอไปคือเราติดพนันอะเราเราเรากลัวพวกมันมากระทืบเราอะ
มึงเลยมาหลอกเอาตังค์กูเนี่ยนะ มึงใช้หัวหรือส้นตีนคิด
เราขอโทษนะเราขอโทษจริงๆอะ
ขอโทษเหรอ แล้วมึงกลับไปแก้ไขอะไรได้ปะ กูรับคำขอโทษมึงก็ได้นะ แต่คำขอโทษมึงต้องเป็นเงิน ไหนอะ เอาเงินคืนกูมา
เราไม่มีจริงๆอะคือคือเราเพิ่งคืนพวกนั้นไปอะ
แล้วมึงเอาตังค์ไหนแดกข้าว
สองเราเราเราไม่ได้กินข้าวมาสองวันแล้วอะคือคือเรากินน้ำก๊อกอะ
โถ น่าสงสารเนาะ แต่กูไม่สน มึงไปหาทางไหนก็ได้ให้กูได้ตังค์กูคืน จะแดกน้ำกงน้ำก๊อกที่ไหนก็เรื่องของมึง ถ้ากูไม่ได้เงินคืนภายในหนึ่งอาทิตย์ กูเอาตำรวจมาลากคอมึงแน่ มึงจำเอาไว้
ต้องไปกินข้าวนะเพื่อน เขาให้โอกาสมึงแล้ว
ไหนตังกูอะเอาตังกูคืนมา เฮ้ย ตังกูอะ
ใจเย็นๆสิห้าสิบ
ห้าสิบบาทเหี้ยอะไร มึงติดกูตั้งเท่าไหร่
เท่าไหร่เท่ากัน เอาไปเลยเอาไปเออเอาไปเอาไปเลย
ตลกไอ้เหี้ยนี่ เอะอะช้าชิบหาย
มีเพื่อนแม่งดีจริงๆเลยว่ะ
เอ้า แม็กไปนั่งเป็นพระเอกอะไรตรงนู้นมามามาเล่นกันต่อ เฮ้ย
ผมทำลายทุกอย่างด้วยมือของผมเอง แต่เขากลับเลือกจะให้อภัย บางทีเพื่อนแท้อาจไม่ใช่คนที่ไม่เคยโกรธเราผมเอง
ทุกอย่างด้วยมือ
แต่เป็นคนที่ยังเรียกเราว่าเพื่อน ทั้งที่เราทำให้เขาเจ็บที่สุด
เฮ้ย
เอาค่ะทุกคนกลับมาเข้าสู่ช่วงเกมของเราค่ะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวผู้เล่นของเราก่อนค่ะ
สวัสดีครับ ผมกาแฟครับรับบทเป็นแม็กครับ
สวัสดีครับผมไทม์ครับรับบทเป็นบอยครับ
ฟ้าค่ะเป็นคนเขียนบทค่ะ
สวัสดีครับบอลครับ แสดงเป็นมีนครับ
สวัสดีครับตั้มครับรับบทเป็นอาร์ตครับ
ทุกคนรู้บทบาทหน้าที่ของตัวเองแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
เอาละค่ะค่ำคืนมาถึงทุกคนเข้านอนได้ค่ะ
หมู่บ้านของเราในวันนี้มีโล ดังนี้ werewolf หมาป่า มีหน้าที่กำจัดผู้เล่นในตอนกลางคืน บอดี้การ์ด มีหน้าที่ปกป้องผู้เล่นหนึ่งคน โดยไม่ซ้ำกับคืนที่แล้ว เซีย แม่หมอเลือกเช็คหาหมาป่าได้คืนละหนึ่งคน
เช้าแล้วค่ะทุกคนตื่นขึ้นมาคุยกันได้ค่ะ
ผมบอกเลยว่า
เช้าแล้ว
อะไร
อะไรก็เช้าแล้ว
เช้าแล้วไง
ครับเช้าแล้วครับผมบอกเลยว่าที่คุณทำมาที่ อะไรวะ
ที่คุณเป็นอะไรมากกว่าคุณเป็นอะไร
ไม่ที่แห่งนี้ ผมคือ คนที่มีความสำคัญที่สุด
จริงเหรอ
ผู้ใหญ่บ้านใช่ครับ
ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านแปลงร่างไง
แปลงได้ครับถ้าถ้ามีเหตุจำเป็นที่จะต้องทำนะฮะ
ผู้ใหญ่บ้านชื่ออะไร
ชื่อจำนงครับ
จำนง
ครับคุณจำนงครับผม
เดี๋ยวครับเมื่อคืนผมได้ยินเสียง
คุณสมเกียรติครับคุณจะทำอย่างนี้ไม่ได้ครับบ้านผม
คุณคุณอะไรนะจำนง
จำนง
เมื่อคืนนะครับผมได้ยินเสียง ดังมาจากซีกขวาเนี่ยครับผมไม่รู้เป็นใครใช่ไหม
ใช่ครับคุณสมเกียรติ
คุณก็ได้ยินใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ
คุณจำนงครับถ้าคุณทำตัวแปลกๆนี่เดี๋ยวผมว่าคุณไปจำนองแน่
ผมเนี่ยการที่ผมจำนองเนี่ยคือผมต้องรู้ก่อนว่า ใครผมเอาใครไปไม่ไม่
เดี๋ยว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 นอกเรื่องไปไกลละนอกเรื่องไปไกลละ
ทุกคนหมดเวลาพูดคุยกันแล้วค่ะ
ผมเฝ้าหมู่บ้านบอกแค่นี้
ค่ำคืนมาถึงแล้วทุกคนหลับตาค่ะ หมาป่าลืมตา เลือกว่าจะฆ่าใครในค่ำคืนนี้ค่ะ
ว่าคุณดูนะ
หมาป่าหลับตาค่ะ บอดี้การ์ดลืมตา
อย่าทำหนู
เลือกว่าจะปกป้องใครในค่ำคืนนี้ค่ะ บอดี้การ์ดหลับตา ผู้อย่างรู้ลืมตา เลือกว่าจะดูใครในค่ำคืนนี้ค่ะ ผู้อย่างรู้หลับตาค่ะ เช้าแล้วทุกคนตื่นขึ้นมา วันนี้ไม่มีคนตายค่ะ
อุ้ย บริการโคตรเก่ง บริการโคตรเก่ง
จำไม่ได้แล้ว
คุณโดนจำนองแน่
เอามาเลยครับมาเลยครับผมมีเกาะอ่ะผมเปิดเลยอันผมเป็นบอดี้การ์ด เป็นบอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยม
ใช่เหรอ
ใช่ผมแสดงหนัง
งั้นคุณก็เหลี่ยมไปดิ
ธรรมดาชีวิตคนเรา
คุณอาจจะเรียนเป็นบริการก็ได้
ก็แน่นอน
เป็นคนเฝ้าหน้าประตู
ไม่ใช่ผมคือบอดี้การ์ด
มั่ว
แล้วคุณเป็นอะไรครับ เป็นบริการได้ไหม
กูไม่ใช่มึง มึงเป็นเซีย
ไม่ใช่
อ้าวงั้นผมเป็นเซียผมเป็นบอดี้การ์ด
แต่ผมเก่งอ่ะผมไม่ใช่เซียแต่ผมเก่ง ก็พอตัวผู้ใหญ่บ้าน
เมื่อคืน
เมื่อคืน
ผมได้ยินเสียง อีกแล้ว ดังมาจากซีกขวา
อืม
ผมสงสัยว่า
ว่า
จะเป็นคนที่แบบใส่ชุดแบบสีเด่นๆอ่ะ
กูว่ามึงกำลังโยนความผิดให้คนอื่นนะ
เออเป็นหมาหรือเปล่า
คือการที่ทำ
เอาละค่ะหมดเวลาพูดคุยกันแล้วค่ะ
บ้านนี้มืดไป
เออ
ทุกคนต้องเลือกเพื่อที่จะฆ่าใครในค่ำคืนนี้ค่ะ นับหนึ่งสองสามแล้วทุกคนโหวตคนที่ตัวเองสงสัยนะคะหนึ่งสองสามชี้ค่ะ
คุณไม่ชี้เหรอครับ
ตอนนี้มีสามคนนะคะ คุณมีสิทธิ์ที่จะแก้ตัวค่ะ
มองกล้องกล้องซูมมาครับ <coughs> ผม
ไปทางเรา
ผมเป็นคนดีครับ
ทุกคนเชื่อไหมคะ
หน้าตาไม่น่าเชื่อถือ
ทุกคนยืนยันที่จะโหวตเขาไหมคะ
ผมไม่ยืนยันผมเลี้ยงผมชอบ ผมไม่ยืนยันเหลือคุณสองคนยืนยันไหม
ผมไม่ยืนยัน
นั่งยัน
โอเคค่ะงั้นถือว่าการโหวตครั้งนี้เป็นโมฆะนะคะ เอาละค่ะทุกคนหลับตาค่ะค่ำคืนได้มาถึงแล้ว
ปกป้อง
หมาป่าลืมตาค่ะ เลือกว่าจะฆ่าใครในค่ำคืนนี้
ครับผมโคตรเก่ง
ปกป้องกู ปกป้องกู
หมาป่าหลับตา
เอาสิอ่ะ
บอดี้การ์ดลืมตา เลือกว่าจะปกป้องใครในค่ำคืนนี้ซ้ำกับคืนที่แล้วไม่ได้นะคะ
ไม่ได้
ตั้งแต่ครับ
บอดี้การ์ดหลับตาค่ะผู้อย่างรู้ลืมตาค่ะ เลือกว่าจะส่องใครในค่ำคืนนี้ค่ะ ผู้อย่างรู้หลับตาค่ะ เช้าทุกคนตื่นมาได้ค่ะ เช้านี้มีคนตายหนึ่งคนค่ะ
อุ้ย
คนตายไม่มีสิทธิ์พูดนะคะ
ผมว่าแล้วเมื่อคืน
ว่ามันกระจ่างละคุณใช่ไหม
เมื่อเมื่อคืนอ่ะผมได้ยินเสียงอยู่
คุณได้ยินเสียงทุกคืน
ใช่ได้ยินเสียง
มีคนตายเลย
ใช่
คุณเป็นผู้ใหญ่รู้หรือเปล่า
ผมผมไม่ยังรู้ผมเป็นคนธรรมดา
ใช่คุณอยู่หมู่บ้านเดียวผมใช่ไหม
ใช่เราอยู่หมู่บ้านเดียวกัน
เพราะว่าผมอ่ะจะบอกความลับอะไรอย่างหนึ่งผมคือแบบว่า เผยใจไปนิดนึงทำให้คนข้างๆรู้ว่าผมคือใครแต่ผมยังไม่เปิดตัวว่าผมคือใคร
ก็คือเข้าข้างกันแล้วตอนนี้
ใช่เป็นคนเดียวกันใช่ไหม
ใช่
ไปอยู่บ้านเดียวกันก็ไม่รักกัน
ก็เมื่อคืนก็นอนจับมือกันอยู่
ผมไปร่วมด้วยได้ไหม
ไม่ได้เพราะว่า
ขอเป็นแฟนคลับด้วยไหม
คือพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ส่วนตัว บางทีก็
ไม่ไม่เกี่ยวคนนอกอย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่งใช่ไหม
ใช่
เอง
เราก็มาวัดกันดีกว่า
อ่ามาวัดกันดีกว่าเราโหวตเลยไหม
หมดเลยไหม
โหวตเลยก็ได้นะ
หมดเลยไหม
เสียงก็เท่ากันนะ
คุณแน่ใจเหรอ
เอาละค่ะทุกคนได้เวลาโหวตกันแล้วค่ะ ทุกคนชี้คนที่ตัวเองสงสัยนะคะ หนึ่ง สอง สาม ชี้ค่ะ คุณอีกแล้วนะคะ คุณมีสิทธิ์ที่จะพูดค่ะ
กล้องซูมมาครับ
<laughs>
ผม ผมไม่ใช่คนร้าย ผมแบบดีร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ อยากให้ทุกคนเชื่อผมครับ
ก็คุณไม่ใช่คนร้ายแต่คุณเป็นหมาป่า
โจรแถวบ้านผมก็พูดอย่างเงี้ยตอนตำรวจจับได้
ทุกคนยืนยันที่จะโหวตฆ่าเขาไหมคะ
ยืนยันนะ
บอกเลยว่าชนะแหละ
โอเคค่ะ ค่ำคืนนี้หมาป่า ตายแล้วค่ะ
ผมผมไม่ใช่คนร้าย ผมแบบดีร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ อยากให้ทุกคนเชื่อผมครับ ผมเป็นคนดีครับ
ชาวบ้านเป็นฝ่ายชนะ
เพราะว่าผมเป็น
ว่าแล้ว
เสีย
อ่า
นะครับ
อุ้ย
ผมบอกแล้วเลยผมเฝ้าประตูบ้านทั้งคืน
เมื่อกี้คุณจะซื้อใจผมใช่ไหม
แล้วคุณถามครับ
อ้าวบริการ
แวร์วูฟ หมาป่า เซีย แม่หมอ บอดี้การ์ด
โอเคค่ะทุกคนลืมตาได้ค่ะเช้าแล้ว
อ้าวบรรยากาศที่นี่มันช่างเงียบเหงาซะเหลือเกินนะฮะท่านผู้ชมนะก็ในฐานะที่ผมนั้นอยู่ที่นี่มานานแล้วผมอยากจะบอกว่า ผมไม่รับคนเพิ่ม ผมจะอยู่กับ
อืม
ผมเป็นคนหน้าใหม่
ที่นี่
คุณเป็นอะไรครับคุณเป็นอะไร
แล้วคุณเป็นใครนะ
คนหน้าใหม่
คุณเป็นใคร
ผมเป็น ไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยรอบนี้แต่ผมเป็น
อ่า
ผู้หญิง
แต่ผมเป็นผู้ใหญ่บ้าน
แต่ผมเป็นผู้หญิงไง
ก็ผมผู้ใหญ่บ้าน
ก็ก็ก็เป็นก็เป็นไปสิ
ผมใหญ่สุดในนี้ เออก็ใช่ไงผมบอกเฉยๆไม่มีอะไร
ก็ไม่ได้ว่าอะไร อ๋อแต่แบบอ๋อบอกว่า
อะไรวะ
อ่า
โอเค
คุณคุณเป็นอะไร
ผมก็ทำสวนแล้วก็หลับตามปกติ
ผู้หญิงติดหนวดเลยนะเสียงแบบผู้หญิงติดหนวด
ที่อยู่ในหมู่บ้าน
อ่าผู้หญิงติดหนวด
ใช่ผู้หญิงติดหนวด
ตามคอไทย
มา
ใช่ฮะ
เออ
จะบอกไว้เลยว่า ไม่มีวันที่เราจะ
เชียร์
จับบอดี้การ์ดได้เพราะว่าผมเป็นบอดี้การ์ดนะฮะ
อืม อืม
โอเคนะ
โอเคครับ
คุณคิดว่า
คิดว่าอะไรคุณอะ
อะไรอะ
คิดว่ายังไง
คิดคิดว่าคุณเป็นอะบริการถูกไหม
อ่า
แล้วคุณอะ
นะ
เอาละค่ะทุกคนหมดเวลาพูดคุยกันแล้วค่ะ
เป็นคนธรรมดา
ค่ำคืนได้มาถึงแล้วทุกคนหลับตาค่ะ หมาป่าลืมตาค่ะ เลือกว่าจะฆ่าใครในค่ำคืนนี้ โอเคค่ะหมาป่าหลับตาค่ะ บอดี้การ์ดลืมตา เลือกว่าจะปกป้องใครในค่ำคืนนี้ค่ะ บอดี้การ์ดหลับตาค่ะ ผู้อย่างรู้ลืมตา เลือกว่าจะส่องใครในค่ำคืนนี้ค่ะ
ข้างบ้านผมรักแต่นะ
จริง
เอาละค่ะทุกคนลืมตาได้ค่ะ เช้านี้ คนตายคือพี่ฟ้าค่ะ
อีกแล้ว คนเดิมเปล่า
ไม่คุณอ่ะเป็น เอางี้เหรอมึงเป็นหมาป่าเหมือนเดิมใช่ไหมอ่ะ
ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมเป็นชาวบ้านบริสุทธิ์ตาแทบขาวอะตอนเนี้ย
กูเป็นชาวบ้าน
ไม่ กูเป็น
คือมึงเห็นสีเสื้อเขาสดใสปุ๊บมึงฆ่าเขาเลย
โอ้
แล้วหมู่บ้านมันจะสดใสต่อไปยังไง
ใช่เพราะว่ามึงอ่ะกำลังจะทำให้พวกกูทะเลาะกันเอง
ไม่ผมผมไม่ได้กูไม่ได้ฆ่าอะ กูกูเป็นคนดีกูเป็นคนดีกูจะฆ่าซ้ำทำไมถ้ากูฆ่าซ้ำผมก็
ไม่มึงเป็นใคร
ผมเชื่อเขาเป็นคนดี
คุณคุณมึงเป็นใคร
ผมเป็นคนที่ มีโล่เลย
อ่า
อ่ะแต่คุณบอกว่าคุณเชื่อว่าเขาเป็นคนดีแต่คุณมาพูดว่าผมฟ้องทนาย ผมเป็นชาวบ้านเพราะว่าผมรู้ว่าคุณ เขาใช่ไหม
คุณร้อนรนอะไรเนี่ย
คุณไม่ใช่
คุณร้อนรนอะไร
ไม่ไม่คุณไม่ใช่ คุณรู้ได้ไงว่าเขาเป็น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 คนดี แล้วคุณมาบอกว่าเป็นบริการ แล้วคุณเป็นอะไรกันแน่
โอเคค่ะทุกคนหมดเวลาพูดคุยกันแล้วค่ะ
หมู่บ้านมันมืดไป
ได้เวลาโหวตแล้วค่ะ
ชีวิตนี้ต้องทำ
เลือกคนที่คนสงสัยนะคะ นับหนึ่งสองสามแล้วชี้นะคะหนึ่งสองสามชี้ค่ะ
อาจจะยัง
อาจจะยังนะตานี้
ยัง
โอเคค่ะทุกคนไม่โหวตนะคะค่ำคืนได้มาถึงแล้วค่ะทุกคนหลับตา หมาป่าลืมตาค่ะ เลือกว่าจะฆ่าใครในค่ำคืนนี้ หมาป่าหลับตาค่ะ บอดี้การ์ดลืมตา เลือกว่าจะปกป้องใครในค่ำคืนนี้ หมาป่าบอดี้การ์ดหลับตาค่ะ ผู้อย่างรู้ลืมตาค่ะ เลือกว่าจะส่องใครในค่ำคืนนี้
ผมว่า
ผู้อย่างรู้หลับตาค่ะ
คิดนานเนาะ
เช้าได้เข้ามาถึงแล้วค่ะทุกคนลืมตา เช้านี้มีคนตายหนึ่งคนคือไทม์
อ่า
คนตายไม่มีสิทธิ์พูดนะคะ
โทษทีเพื่อนตอนนี้กูเอาแต่ใจ
เอางี้ เอางี้ ถ้าคุณไม่เชื่อผมอ่ะ คุณก็เป็นชาวบ้านที่โง่เขลาอ่ะ
ผมมาป้องตัวเอง
เอาคุณปกป้องตัวเอง ทำไมทางตาย
เอาก็ผมปกป้องตัวเองไงมันเลยตายเอาแล้วคุณอะไร เอาอาที่อาที่อ่า
ผมว่าเรื่องนี้มันแปลก
ใช่ไหมมันก็เริ่มจะแปลกๆแล้ว
ๆแปลกจริง
จริง
นะฮะ
เพราะทุกคนกำลังสวมบทผมอยู่
คุณ คุณเป็น
ครับ คุณอย่างเงียบครับ คุณอย่างเงียบ
ชาวบ้าน
อ้าว
ผมกำลังหลอกล่อ
เมื่อกี้คุณบอกว่าคุณปกป้องตัวเอง
ผมเป็นบอดี้การ์ด เอาก็ผมปกป้องตัวเองไงมันเลยตายผมกำลังหลอกล่อให้ว่าหมาป่าเนี่ยจะมาฆ่าผมหรือเปล่าถ้าไม่ฆ่าผมจะดันผมชนะเลย คือผม
ก็คุณเป็นหมาหรือเปล่าคุณเลยชนะ
คือผมโฟไงตอนนี้คือโฟไง เอาสิ
ก็มีสองทางนะ
โฟแล้วโฟมูด
ใช่ครับผม
โดนจูงจมูกไปแล้วเงี้ย
โฟมูดอะไร
ผมเอาเป็นว่าโหวตไหม
เอาละทุกคนค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ
ประชาธิปไตยดีกว่า
ได้เวลาโหวตกันแล้วค่ะ ทุกคนมีความมั่นใจแล้วใช่ไหมคะว่าจะโหวตฆ่าใคร
ไม่มั่นใจ
เอาละค่ะทุกคนนับหนึ่งสองสามแล้วทุกคนชี้คนที่ตัวเองสงสัยนะคะหนึ่งสองสามชี้ค่ะ อืมคุณมีสิทธิ์ที่จะแก้ตัวในค่ำคืนนี้นะคะ
คุณเชื่อผมจริงเหรอ
โอ้ยมาทำเป็นเสียงหล่อ
คุณระวังเป็นชาวบ้านที่โง่เขลาคุณโดนประณามเลยนะ
ไม่เป็นไรเพราะตายกันหมดแล้วไม่มีใครประณามผมหรอกตอนนี้
โอเคค่ะ
ก็อยู่ที่คุณว่า
ทุกคนยืนยันที่จะโหวตใช่ไหมคะ
ยืนยันครับพร้อมโดนจูงจมูกครับ
โอเคค่ะ ฝั่งหมาป่าเป็นผู้ชนะค่ะ
ข้างๆเลย
คืนนี้เราได้ดื่มด่ำจากรสชาติของมนุษย์อย่างอร่อยนะครับผม
เอาละค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะหลังจากเล่นเกมเสร็จแล้ว
ผมคิดว่า การที่เรามาเล่นอย่างนี้เนี่ยคือจะทำให้เรานั้นเป็นคนที่พูดมากขึ้นนะครับจากเป็นคนที่พูดมากอยู่แล้วนะฮะทำให้พูดรู้เรื่องนะฮะครับมันก็ประมาณนี้แหละ
แหล่งใต้นะแหล่ง
แหล่งใต้ก็เอาทำไมคุณบอกความรู้สึกไปสิอ่ะ
อ่าก็ การที่ได้มาเล่นนะครับ ก็ การใช้ตั้งแต่เล่นมาประมาณสิบกว่านาทีนี้ผมก็รู้ว่า ผม ไม่รู้ได้อะไรครับผมครับ
อ่าสนุกค่ะ โดนฆ่าทุกทีไม่รู้ไหม
ไม่มีโอกาสพูดเลย
โอ้
ครับก็เหมือนกับเป็นโคนันเลยครับยอดนักสืบตัวจริงแต่นี่สืบหมาป่า
โดนหมาจูงจมูกครับไม่มีอะไร วันนี้โดนจูงเลย ครับผมครับสนุกมากครับ
ครับวันนี้นะฮะ ใน ฐานะลูกขุนที่ผมพร้อมที่จะจ้างทนายเพื่อความยุติธรรมของผมวันนี้ผมต้องลาไปก่อนเพราะว่าผมต้องไปขึ้นศาลครับสวัสดีครับ ครับ ไม่ไปเมื่อกี้เมื่อกี้นิดนึงนิดนึง อยากให้ฝากไปติดตามละครไมโครดราม่าของเรานะครับคือพูดได้เลยว่าผมเนี่ยแสดงเป็นตัวร้ายนะฮะพระเอกหล่อกว่านะครับผม
สปอย